เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ ตอนเช้ามื้อนี้ก็บ่ได้เข้าดงเข้าป่าทุกคนเลยมื้อนี้มีบุญอยู่บ้านเฮานี่บุญกองข้าวเออเฮาสิได้อยู่เฮ็ดอัน เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะเจ้าแล้วจะได้ก็เอาข้าวลงไปโฮมอยู่วัด เออเมเอาต้นขึ้นมาแน่ สิเฮ็ดต้นไปลงถวาย อยู่วัดแน่มื้อนี้นะอืมชาวบ้านก็แซวๆมื้อนี้ก็ เขาฆ่างูฆ่าควาย ฆ่างูทุกคนเลยสองตัวเลย อืมเขากลุ่มเขาสาธิท่าได้แล้วก็คนอยู่ในบ้านนี่เนี่ย อืมเขาเจ้าฆ่างูฆ่านั่นนะเฮาก็บ่ได้เอานำเขามาโงนนี่นะ อืมลงไปอัน เขาลงทรงแล้วก็เฮ็ด พี่เหลืออยู่อยู่ในวัดในว่าพุ่นแหละนำเขาเจ้า เมเอาต้นขึ้นมาตะวัดทุกคนนะจะน้อยแขนเงินแขนเผอลงไปถวายอยู่วัดพุ่นแหละ มื้อนี้ชาวบ้านเขาก็ ต้นนี่นะมี แล้วแต่จะท่าผู้ใดอยาก เฮ็ดต้นไปถวายก็ อันลงไปเอาอยู่ตะวัดนะนี่เฮาก็เอาขึ้นมาเลยต้นหนึง เอาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน มื้อนี้สิลาบไก่ป่าแล้วก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงอยู่พุ่นแหละวัดพุ่นแหละทุกคนเลย มื้อนี้นะอากาศก็ยังหนาวๆอยู่ตรงนี้เมื่อคืนนี่ก็โอ้น้ำเหมาะลงแห้งขนาด มาเฮ็ดอยู่กินก็ทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำแล้วลงพุ่นแหละวัดพุ่นแหละ ได้ไก่ป่ามา เข้าป่านะครับวิตาดอนนะ ไก่ถือกับทุกคนเลย ไก่ป่าถือกับเอามากระบกเชอ ที่แล้วลกผลแล้วเลย มาเห็นลาบก่อนทุกคนเลย ต้มนะ เสือละเสือหม้อนี่ เอาแต่ซีนมันลาบ อยู่วัดกระเสงโวกอยู่ทุกคนเลย เขาเจ้าเอาเข้าลงไปถวาย อยู่วัด บุญกองเข้า เอาเข้าลงไปโฮมนะ เขาก็กินข้าวกินน้ำยาไปแล้ว เอากระดูกมันต้มทุกคนเลยไม่มาปรุง
โอ้เข็ม
ต้มกระดูกมันนะนะ สีไก่ป่าขาวๆเลย โคก็โคดำ ค้างหม้อต้มขึ้นบาดิ หม้อป่งหม้อค้างทุกคนเลยการ โอ้ยสวยเลย อยู่ทางวัดก็เสียงโอกอยู่ จะได้มาโคตัวนี้ นี่หาซอยผักหอมก่อน ตอนนี้โคชุกเงาน้ำเจอ ต้มกระดูกมันนี่นะ มีพอขลนแล้วบ่ เจอน้ำบาด มาหอยต้นนำทุกคนเข้าท่านกิน
สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
เอาใบใหม่ๆ ติดต้นก่อน มันก็อยู่บ่
แต่แลตะเก่าเถอะอยู่
กินข้าวยาแล้วลงถวายต้นแน่แล้วก็ลงถวายเขา ลงไปว่าสิซื้อน้ำจากแพ็คบ่ ซื้อน้ำจากแพ็คแน่ลงไปถวายให้วัดตัวเลย เอาปั้นเขาก่อนพอดีลงไปจะมันสวายนะเพื่อจะได้ขึ้นมา
จังหวะลืมถามแม่นมื้อแลงบ่ก็ยังเฮาถวายต้นนี่นะ เออเอาลงความเดียวสิแค่นะบ่
บุแรงบ่
จังแลท่านได้ถามลืม
คือปีนั้นถวายยาแล้วก็แห่ผมคือว่า
เว้นนี่บ่
เออคือเว้นนี่ได้
อืม ลองลงนี่แหละ
นี่ต้นเราแขนแล้วแล้วทุกคนเลย ที่นี่ตักเขา นี่เขาก็ได้อยู่แล้วประมาณสิบปลายโล สิบสี่สิบห้าโลได้อยู่แล้ว เอาหาเห็ดอยู่ให้กินกินข้าวกินน้ำก่อน ชุกแล้วมาต้มหน่อย
อืมซื้อไปพักหมดละ
โคตัวนี้นะโคตัวนี้ต่อ ตัวนี้คือสุกเลยทุกคนโป่งไว้ เอาเผาจะลงวัดเนี่ย มาหม้อขางมาโคก็
เดี๋ยวมาขายเมื่อนายน่ะ
ใช่ไหม อืม
จะเกิดจุดโม่
น้ำต้มเชื่อ เอาสุกเลยทุกคนเลย เห็ดปรุงเสริงมันปรุงจะหน่อยก่อน เอามาปรุงก่อนทุกคนเลย เย็นแล้วแหละตามเบิ่ง เอาน้ำมาเฮ้ยดีกว่าเฮ้ย
เอาเฮ้อ
ผู้พักหอมผู้เนาะผู้ ลงเลย
เชื่อหรือเปล่า
ลงเลย ข้าวโคตัวนี้
โอ้ยเชื่อหรือพัก
คือเป็นโนเฮาเซอร์เลยกับมือโคผู้นี่นะ
วันตุ่มมันนะคะเฮ้ย
อื ลืมเสื้อมะนาวละเสื้อมะนาวหน่อย อ่าตากบ้านนี่ทุกคนเลย ตากกินข้าวเผาลงวัดเนี่ยชาวบ้านเขาลงอยู่เซลละ
อันนี้ตัก
งานพิทันเขา
ตักไปเพ่น
ตักไปเพลนี้ลงวัดนี้ ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวบ่คือแวงเฮอนำ
แม่นเพิ่นไปวัดแล้วบ่
ลงวัดบ่
เอามามือเพิ่นแล้ว ลงวัดเด้
ลาบไก่ป่าทุกคนเลย ไก่ป่านี่เขาได้ตั้งแต่เขาลงมาแต่ป่าพวกไอ้ตาดอน ไปซื้อกับหนูกับกระแตไปถือไก่ มันกินมะกระโบกตามเบิง ไก่มาตอดมอกเลย ติดคอเพิ่นเลย
แดด
มาอีกสิ เขา เขายาลุงวัดแบบนี้นะ หลับไปป่า ข้อมั่งข้อมั่ง เอาตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำยาแล้วทุกคนเราก็สิได้ลงเอาข้าว แล้วก็ซื้อน้ำไปถวายอยู่วัดส่วนต้นนี่นั้นเฮาสิ นี่เอาไว้ก่อนบุเถอะ
เน้นมา น้ำกับต้นถวายพร้อมเดียว
ฮะ
น้ำกับต้นนะถวายพร้อมเดียว
น้ำต้นถวายเพิ่มเดียวบ่
เออข้าวลง
ลงไปเอาข้าวไปถวายก่อน
อืม
อืม เนาะ มีว่าเขาถวายเขาก่อนตอนเช้านี่นะตอนเที่ยงๆแล้วเราซื้อน้ำเนี่ยแล้วก็ซื้ออัน เอาต้นนี้ลงไปถวาย เอาน้ำซื้อน้ำทุกคนเลยแล้วก็เอาต้นนี้ลงไปถวายพร้อม ตอนเช้านี่นะเขาลงไปแล้วก็อันเอาเข้าลงไปถวายวัดก่อน ไป ไปเขาสิลงไปเอาเข้าลงไปถวายวัดก่อนทุกคนเลย เมฆก็ลงเพลพร้อมมานี่
กินอยู่วัด
ลงเฮ็ดกิน เอาลงไปหา ถวายอันนั้นอยู่วัดก็ทุกคนเลยเข้า โซนต้นเฮาท่านได้เอาลงมื้อนี้น่ะเอาเข้าลงก่อนตอนเช้านี่กับลงเพลนนำอืมบุญกองข้าว
สบายดี บุญกองข้าวเอาข้าวไปถวาย
ไปลงเอาข้าวเอาอันนั้นลงไปถวายวัดก่อนทุกคนเลย แล้วก็ลงเพลพร้อมมีก็ฮะ
ได้แล้วบ่มันน้อยนะ
ไม่ได้เลย ไป
ตลาดเดียว
หาบบ่อันนี้ผัด โก้เพิ่มกิ่งเต็มกิ่งมีเต็ม
ไก่กิน
ไก่กิน <laughs> เฮาซื้อรถทุกคนเลยเข้าหาบเบิ่งไปเอาเข้าเฮาแม่ก่อน พอเข้าแม่งเต็กชอบหนึ่งผู้ ฮอดวัดพอดีทุกคนเลย ส่วนหลายเขาเจ้าก็ห้ามมาละ
นี่ แล้ววันนี้ละมดทั้งมดอันนี้เด้อนั่งเพาะนั่งแก้วนั่งพูดนั่งคำอยู่ในกระดิ่งทั้งมดนั่งตีนั่งตา
มาฮอดแล้วก็ติดเบิ่ง ผู้ละจักโลผู้ละจักโลนะ ไปถวายเพิ่นก่อนผู้ เอาผู้หิวผู้หาบก็มี ไปเฮาก็ได้น้ำแพ็คหนึ่งทุกคนเลยไปโมทนานี่เงินสามพันดอกไม้คู่หนึ่ง
แม่เบน แม่เบน แม่เตยฮบพวกขันข้าวให้เจ้าคนนึง
เออเฮาก็โมแล้วเลยทุกคนเลยกินนี่นะ จะได้ เลาะซอยเวซอยไปแล้วก็อยู่วัดนี่แหละ
สาธุการนั่น
หาบเขาหลังลงเป็นเซี่ยวทุกคนเลย
บุญของข้าวบ้านเวทนี่แหละมีปัจจัยย้อนสิบพันกีบ
โอ้ได้หลายเติบเลยนะ แต่ละปีได้สองตูน
สาธุพระเจ้าสลานควรผลเด้อของเจ้าข้าโสนิสานากับพระมีกินไม่ทานก็เรียกอยู่ว่านาสุขาผาทุกทีละเลิศมือก็ที่ประเสริฐขอเกิดแก่เจ้าเสมอถึงเวลาเด้อ
สองตูนปลายหรือสามตูน
ผู้สาว
เอาสิได้เลาะเบอร์เลยทุกคนเลยตอนเทๆยังลงมาอีก
โอ้พระเจ้าทั้งสองคนเมื่อหลาน
ตั้งหานตั้งเลยขายเขิงแล้วนะแถวนี้ก็ได้
ใจเจ้าข้าอนุโมทนาสาธุการนำบุญของข้าวบ้านเฮามีเด้อผู้ที่หนุนอยู่นั่งโลกนะผู้ที่สองแดงว่าจะโมทนา
เอาเลย หอมแก้มด้วย หนึ่งแก๊ส จ่ายเลยหรือว่า
ย่างไอ้ขับไปเจอที่นี่
จ่ายรถ เมามาเลยทีมงานนะเบิ่งแล้ว พูด เสื้อต้นละห้าแสนแล้วเด้อ
โอ้ยต้นละล้าน
เออ เสื้อหลายๆได้ เสื้อ เออแม่เสื้อเมื่อนั้นรถ เออเสื้อเมื่อนั้นแล้วจะได้บุญหลายๆ
โอ้หน้าปลาซิวแล้วอ๋อเออ
เออ เอา ได้เอา ต้นลงถวายทุกคนเลยไปดิเมื่อเช้าเนี่ยถวายน้ำเนี่ยแล้วก็กระโมบุญเนี่ยสาวพัน น้ำแฟกหนึ่งเมื่อเช้านี่นะ อันนี้จะเอาต้นลงถวาย ชิเลอร์ต้นผัด อืม โอ้เมาเติมเลยทุกคนเลย ขึ้นมาเขาลัดอยู่ทางกัน ได้ต้น ต้นปลาพึก ไปลงไปถวายไปนี่เมื่อเช้านี้เขาถวายแล้วก็พี่เลอ มีข้าวสิบโลเมื่อเช้าเนี่ยทุกคนเลยแล้วก็ เงินสามพันน้ำแพ็คหนึ่งเมื่อเช้านี่นะ วันนี้เราก็สีลงถวายต้นมานี่ ไป เอา ทำบุญแน่ทุกคนเลย ตอนนี้ก็เมาเติมแล้ว มาเมื่อเช้านี่เขาเจ้าลัดทางหัน ก็ได้อยู่กินน้ำขาวหันแล้วก็ สิได้ลงไปถวายต้นแล้วบัดนี้นะ ไป นี่ ได้ลงไปถวายต้นบัดนี้ บ่เมื่อเช้านี้
นั่นตกเล่า
เพิ่นไว้เพิ่นว่าถวายต้นก็ได้ถวายน้ำก็ได้ว่ะ จะได้ถวายน้ำเลยเมื่อเช้านี้น้ำแพ็คหนึ่ง ไป บุญกองข้าวทุกคนในวันนี้นะ เฮ้ยทีมงานกินอยู่นี่นะ เอาสิได้ลงไปถวายต้นก่อนจะขึ้นมากินน้ำขาว
ถ่ายกันนกกายบ่ายมือจับกระเป๋าแบกอย่ามีหูว่าจนคนไปท่านอย่า
ตอนมื้อแรงบ่
ถามมันจะไปถ่ายก็ตอนนี้ก็ได้มื้อแรงแห่งดี
มีแพ้วแน่ได้อย่าเป็นขาด อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังสภาพกำลังยังเป็นคือ
ค่อยแล้วยังไม่ขึ้นอันนี้
อืม
เก่าคันว่าทานมือเศร้าให้ไหลเข้าอยู่ยามเด้
เจ้าเอาชื่อเงินไหม เป็นชื่อ
โอ้เลิกเป้นกกันเตอ
อ
เอา
มีอายุวันนั่งสุขังพลังมันยืนมันยืน
ไป
อันนี้เราทำกับเข้าถวายแล้วก็หยาดน้ำยาดในรอง
สาธุ
ถวายแล้วหรือเปล่า
สบายดี
อืมสแปง
ย่างค่อยถ้าได้แล้วจะปะนี่ถ้าได้ขึ้นอยู่ค่อย
อืมให้ยืดกิน
เออเอ็ดอยู่เอ็ดกินนะจ๊ะ เออ
เอา
แม่ค่อยปัดเอาขึ้นยนแล้ว
มาปัดปิว ปิวมาทาง อ่ะ
อืม
เฮ้มาละพู
เฮียมาทางวะ
<laughs> อ่ะติดไหม อ่ะไปถวายต้นก่อนทุกคนเลย ถวายต้นก็ไม่นะมันนี่นะ โอ้ลืมแพ้แล้วอยู่ตลอดพูจ้าแล้ว
มันเยอะเออ
บ้าเลยไหมเนี่ย
ถวายต้นแล้วก็ญาติน้ำแล้วก็แล้วไปทุกคนเลยแรง เขาอันนั้นมานะ
โอ้ โยมปาเตียวเอ็ดหาเพื่อ เอ็ดหาเพื่อ
นะ
เก้าพัน
ย่า
เออเจ้ากับแม่
ขอก็น้อยเศร้าพัน
เออ เอออาโมทนาบุญน้ำเด้อปาเตียวเด้อ อันนี้มีต้นกระต้นหนึ่งเพื่ออุทิศไปหาโผ เออปาตองก็มีต้นหนึ่งอุทิศไปหาแม่โยมเลย เอ็ดเอ็ดหาเพื่อ
เจ้ากรรมนายเวร
เออแม่พิมพ์พร้อมครอบครัววงการเพิ่นก็ได้มาอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรอ่าขอให้อ่าแม่ธรณีพระแม่คงคาเทวเทวดามาเป็นสักขีพยานเด้อถ้าว่าดวงจิตวิญญาณของเจ้าทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกและผู้ภรรยาสามีก็ดี ให้มาน้อมรับจับเอากุศลน้ำลูกน้ำเมน้ำลูกน้ำเต้า เจ้ากรรมนายเวรก็ดีเขาโมทนาแล้วมาถวายแก่พระพุทธถวายแก่พระธรรมถวายแก่พระสังฆเจ้าเจ้าสัวจักรวาลขอให้ส่งถึงดวงวิญญาณหมู่เจ้าที่ล่วงลับไปแล้วถ้ารับบุญนี้แล้วขอให้
พูดนำเพื่อทุกคน จะได้เลย ฮะ เฮ็ดน้ำญาติเฮ็ดน้ำญาติ
ดวงจิตวิญญาณเข้าสู่สุคติอันเป็นทิพย์แดนวิมานแดนสวรรค์อันเป็นที่ไปอันทุกข์ใจพุ่นเถิด
สาธุ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศสันตุมาเตภวะตันตาลายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจานิโยจัตตโลธัมมาวทันติ อายุวันนิสุปาลิติตังทิกาลตังหิตายันสาทายาโสอุปกัมปติโสยติธัมโมจายังนิสันติโตเปตนัง
เจ้ากรรมนายเวร ปลดปล่อยความ
วิคตาคตาอุลลาภลัญจาภิกุณามานุปาทินังสุมิปุญญังปะสุตัง
เออ ปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรชาติก่อนชาติ เฮ้ย ปลดปล่อย เออได้
อนาปกันติ
เออเฮวิตกรรมวิตเวรเจ้ากรรมนายเวรก็อาจารย์
อาสาธุอยู่ดีแม่งเด้อปีใหม่ปีนี้เด้
สาธุ
อ อืมทุกกายทุกใจหังนี่ทุกแสนหังแสนนี่แสน
แล้วแล้วเราก็จะได้มือเลยทุกคนมัน ตั้งแต่เฒ่าแต่แก่เพิ่นอยู่ด้วยกับ อาญา ยังคนมีหลายไปเลยนะอยู่วัดไปเลยพระเจ้าขึ้นมาเลยหาอยู่กินข้าวกินน้ำเนาะ อันนั้นก็เพิ่นจะนะย่างไปไปเลย เอาย่างไปเบิ่งเขาเจ้า ขายเครื่องขายของเทคแล้วเพิ่นมีเฮอลงทุกคนเลย คันเทคลงนี่ รถจักรหรือรถมอเตอร์ไซค์มันสิเฮนะ เออ มันเฮแต่บ่อนเผานี่ บ่เป็นมันมันบ่เคยเฮแต่บ่อนบ่อนเผาบ่อนเฮายามนะ มันออกตามทางนี่เขาเจ้า
น้ำเด้อ แมวโนได้มาตั้งต้น
อันนั้นมันสิเฮรถนะเลย พอบ้านเพิ่นบ่ให้
พัน
บ่ให้เทคลงเทคหรือว่าอัน
ของแมว
ตู้ใหญ่แหละ
นั่นทุกภพทุกชาตินะตอน
อืม เพิ่นสิมาหาเอออัน
จงมา
พวกขายเครื่องขายของนี่แต่ชื่อ ระยะนี่ มาเด้ เจ้าขายเครื่องขายของนะพวกนี้นะ ขายกระเป๋าขายไปเลย โอ้คักกระเป๋านะ นี่ตัวนี้ครับ
ใหญ่โพด
เมาแล้วทุกคนเมาแล้ว เฮ้ยหอมแม่ด้วยหอมแม่ด้วย เฮ้ย หอมแม่ด้วย หอมแม่ด้วยหอมแม่ด้วย ว้าทีมงานเมามาเลยทุกคนเลย โอ้ย โอ้ย หอนลายแล้วมัน เออ แม่ตู้ก็ยังพรเลยดิ <laughs> เออเออ